SYNTHETIK Legion Rising เป็นเกมแนว Top Down Shooting ที่มีความเป็น roguelite ดังนั้นตัวเกมไม่ได้นำเสนอให้ผู้เล่นเป็นแรมโบ้หรือว่าพระเอกซีเรียสแซมนะครับ แต่เราจะต้องเล่นแบบวางแผนและใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อบุกฝ่าศัตรูในแต่ละด่านไปให้ได้ โดยไม่ตายไปซะก่อนครับ เพราะไม่งั้นจะต้องไปเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกนั่นเอง เอาละครับ The Moof EXP episode ที่ 20 ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่า หลังจากที่ได้เล่นเกมนี้ผมมีความคิดเห็นและก็มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้าง เชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ ประเด็นแรกก็คือเนื้อเรื่อง เอาจริง SYNTHETIK Legion Rising นั้นมีการพูดถึงเนื้อเรื่องค่อนข้างน้อยมากครับ เปิดมาก็เข้าฉากแล้วก็เดินหน้าปะทะศัตรูกันเลยทว่าตัวเกมก็ใส่เรื่องราวเข้าไปนิดหน่อยครับ โดยในโลกของเกมนี้นั้นพูดถึงดินแดนของมนุษย์ที่ถูกรุกรานและยึดครองโดยเครื่องจักรหรือว่า Machine Legion ศัตรูของเราทั้งหมดก็เลยเป็นพวกหุ่นยนต์ในลักษณะต่างๆ ทว่าพวกมันก็มีลำดับชั้นและหัวหน้าด้วยครับ ซึ่งเกมให้นิยามหุ่นรบเหล่านั้นว่าเป็นเทพเจ้าของ Machine Legion ที่กลุ่มตัวเอกจะต้องเอาชนะให้ได้ ประเด็นที่ 2 ก็คือคลาสหรือว่าอาชีพตัวละครเริ่มต้นนั้นเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 8 สาย โดยลักษณะเฉพาะของแต่ละสายก็คืออาวุธประจำตัวหรือว่า primary gun กับ skill เฉพาะตัวที่จะเป็นตัวกำหนดแนวทางการเล่น ผมยกตัวอย่างเช่น Riot Guard ที่เด่นในด้านของการมี shield ที่ใช้ได้ทั้งการป้องกันและการโจมตีครับ Assassin ที่มีดาบพลาสมาในการโจมตีลอบสังหารระยะประชิด Sniper ที่เพิ่มการยิงโดน headshot ได้สูงกว่าคลาสอื่นๆ หรือว่า Demolisher ที่การโจมตีส่วนใหญ่มีระยะการทำลายเป็นวงกว้าง เช่น Grenade Launcher กับ Passive Skill ที่เน้นเติมกระสุนเป็นต้น ต้องบอกว่าที่ผมยกตัวอย่างมาเป็นเพียงแค่ลักษณะเฉพาะตัวในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น แต่รายละเอียดในการพัฒนาตัวละครนั้นยังมีอีกหลายอย่างดังนี้ครับ ระบบ Primary Gun หรือว่าปืนประจำตัวจะเป็นอาวุธที่เราไม่สามารถทิ้งได้ ปืนนี้จะติดตัวไปตลอดการเล่นครับ ซึ่งเราสามารถใช้แต้ม Collect Data เพื่อปลดล็อกปืนใหม่ๆได้แบบถาวร ทว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าแต่ละคลาสนั้นมีปืนเฉพาะตัว ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนสายอาชีพอาวุธหรือว่า gadget อื่นๆก็จะต้องไปปลดล็อกใหม่ เพราะไอเทมประเภทนี้ของแต่ละอาชีพมันก็คนละแบบคนละฟังก์ชันกัน ซึ่งผู้พัฒนาใส่เข้ามาให้มีความจำเพาะกับคลาสนั้นๆนั่นเองครับ ระบบเลเวลนอกจากปืน Primary จะแยกกันแล้วเลเวลก็แยกกันด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมเล่น Riot Guard ไปจนถึงเลเวล 8 แล้วเกิดเปลี่ยนใจอยากไปเล่น Assassin เลเวลของนักฆ่าก็จะต้องเริ่มเล่นนับไปจากเลเวล 1 ใหม่ แต่เราสามารถสลับเล่นไปมาได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องอัพเลเวลซ้ำ ในความหมายก็คือถ้ากลับไปเล่น Riot Guard อีกที เราก็เริ่มนับตั้งแต่จากเลเวล 8 ไปเลย ทีนี้ความพิเศษของเลเวลก็คือในแต่ละระดับมันจะมีการปลดล็อกโมดูลหรือว่าพูดง่ายๆว่ามันก็คือ Passive Skill ที่เป็นตัวเลือกให้เรากำหนดก่อนเริ่มเกมได้ครับว่าเราอยากจะใช้ skill ที่เหมาะกับแนวทางไหนของเราบ้าง ตัวอย่างโมดูลเหล่านี้ก็เช่นอัตราการเก็บกระสุนที่ได้เพิ่มขึ้น 10% ลดระยะเวลาการ reload อะไรทำนองนี้ครับ ระบบพัฒนาตัวละครอย่างสุดท้ายก็คือ Gears Combination ต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมเคยเล่น Neon Abyss ที่ The Moof ป้ายยาไป 2 รอบนะครับ คุณผู้ชมจะพอเข้าใจระบบนี้นั่นก็คือ ทุกครั้งที่เราเล่นผู้เล่นจะมีโอกาสได้ไอเทมใหม่ๆ หรือว่าการอัปเกรดภายในฉากเกิดขึ้น โดยไอเทมเหล่านี้อาจจะช่วยในเรื่องของ Passive Stat บางอย่าง เช่นความเร็วในการ Regenerate เกราะ โอกาสยิงติด Critical หรือว่าอาจจะเป็นตัวช่วยที่แสดงออกมาเป็นสกิลพิเศษไปเลย เช่น การยิง rocket ออกมาช่วยโจมตี การ teleport ไปยังที่ปลอดภัย หรือว่าการมีลำแสงทำลายยิงออกมาจากด้านบน ซึ่งการมี buff เหล่านี้จะไม่มีขีดจำกัดนะครับ มันจะเพิ่มเรื่อยๆจากเท่าที่เราฟาร์มได้ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมรอดได้นานสะสมไอเทมได้เยอะ ตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้มาพูดถึงประเด็นหัวข้อที่ 3 นะครับนั่นก็คือระบบอาวุธ ตัวละครของเรานอกจากจะมีปืน primary gun แล้ว อาวุธจำพวก submachine gun ปืน assault หรือว่าปืนไฮเทคอื่นๆ จะมีตั้งต้นไม่เหมือนกันครับ บางอาชีพมีปืนพวกนี้ติดมาด้วยตั้งแต่แรกเลย แต่ว่าบางคลาสก็ไม่มี ซึ่งเราจะต้องมาเก็บหาในภายหลังทว่าข้อจำกัดของมันก็คือกระสุนที่จำกัดครับ ไม่เหมือนกับ primary gun ที่มีใช้ได้เรื่อยๆ ผนวกกับเราสามารถพกปืนทั้งหมดได้แค่ 3 กระบอกเท่านั้นทีนี้ระบบอาวุธที่จะเชื่อมโยงกับวิธีการเล่นที่เป็นแกนหลักของเกมนั่นก็คือ SYNTHETIK Legion Rising เป็นเกมที่คุณผู้ชมจะต้องกดยิง กดทิ้งแมกกาซีนกระสุนที่ยิงจนหมด แล้วก็ต้องกด reload ด้วยตัวเองครับ ตัวเกมให้ความสำคัญกับกลไกนี้ค่อนข้างมาก เพราะว่ามันมีรายละเอียดย่อยๆ บางอย่างแฝงอยู่ในระบบนี้ด้วย เช่นการ reload ถ้าทำเร็วไป กระสุนที่เสียไปก็จะหายไปเลยครับ หรือว่าจะเป็นการ reload ให้ถูกจังหวะ จะทำให้เราเปลี่ยนกระสุนได้ไวขึ้น แล้วก็จะมี damage เพิ่มขึ้นด้วย อาวุธบางชนิดอย่างปืนยิงลูกระเบิดก็จะยิงได้ทีละนัดแล้วก็ต้องกด reload ทุกครั้ง สภาวะปืนติดหรือว่าแจมก็เป็นอุปสรรคในการยิงต่อเนื่อง หรือแม้กระทั่งการเบี่ยงเบนของกระสุนที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่กับการยืนนิ่งๆ ก็ส่งผลต่อความแม่นยำครับ ฉะนั้นความสนุกตื่นเต้นของเกมนี้ก็คือองค์ประกอบของการเอาชนะ และการเอาตัวรอดนั้นขึ้นอยู่กับฝีมือการเล่นของเราเกิน 80% เลยละครับ เพราะแม้คุณผู้ชมจะมีปืนเทพมากๆ แต่ถ้าไม่หลบเลย หรือกด reload ได้ไม่ถูกจังหวะ ไม่รู้ว่าตอนไหนควรถอย ตอนไหนควรลอบยิง ตอนไหนสามารถเข้าไปบวกได้ เราก็จะตายได้ไวมากๆ หรือว่าในทางกลับกันแม้เราจะไม่ได้มีปืนเทพมากนะครับ แต่ถ้ารู้วิธีการเล่นให้เหมาะกับตัวละครที่ใช้อาวุธที่มี โอกาสในการรอดก็จะสูงขึ้นนั่นเอง ยังไงก็ตาม SYNTHETIK Legion Rising ก็มีโหมด Difficulty Setting หรือว่าการปรับระดับความยากให้เราเลือกก่อนเริ่มเกมด้วย ข้อดีก็คือตัวระบบจะบอกเลยว่าเราอยากเพิ่มความยากด้วยหัวข้อไหนบ้างครับ เช่น Base ที่ส่งผลภาพรวมในทั้งจำนวนและความเก่งของศัตรู Haste ที่ทำให้กระสุน Projectile เคลื่อนที่ไวขึ้น Critical ที่ให้ศัตรูยิงติด cri มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก 10%เป็นต้นทีนี้การเพิ่มความยากนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การเพิ่มความท้าทายของผู้เล่นเท่านั้นนะครับ แต่ยังเพิ่มจำนวนรางวัลให้ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยทั้ง EXP และก็แต้ม Collect Data เอาละข้อมูลที่เหลือก็คงเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของเกมในแนวทางของ roguelite ครับ เช่นการตายแล้วต้องเริ่มสู้ใหม่ตั้งแต่ด่านแรกไปจนถึงบอสตัวแรกกันเลย ระบบจะรีเซ็ตของใหม่หมดตามที่ได้บอกไปครับ ยกเว้นก็แต่ไอเทมที่เราใช้ collect data ในการปลดล็อก อันนี้ก็จะติดตัวเราไปตลอดนะครับ รวมไปถึงเลเวลของตัวละครนั้นๆของเราด้วย หรือว่าจะเป็นระบบฉากที่เปลี่ยนทุกครั้งที่เราเริ่มเล่นอีกรอบ และท้ายสุดก็คือความยากที่เกมมีความยากเป็นเหมือนแผงกั้น และยังเป็นตัวบังคับให้เราต้องอัพเลเวลให้ได้สูงขึ้นด้วยนะครับ จึงจะทำให้ฝ่าฟันด่านต่างๆ ให้ได้ลึกขึ้น ความพิเศษของ SYNTHETIK Legion Rising อีก 2 ข้อสุดท้ายก็คือ เกมมีระบบ Co-op ให้เราเล่นกับเพื่อนพร้อมกัน 2 คนได้ครับ และจำนวนไอเทม gadget ต่างๆ ที่หาได้ในฉากนั้นมีมากถึง 140 ชนิด ดังนั้นถ้าวัดกันในด้านของความคุ้มค่าด้วยปริมาณคอนเทนต์ ผมคิดว่าเกมนี้ถือว่าคุ้มค่าราคา 329 บาทจากระบบ Steam เลยแหละครับ แต่ยังไงก็ตามถ้าจะให้พูดถึงความคุ้มค่าของอุปกรณ์ IT อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับคุณผู้ชมก็ไม่ควรพลาด Advice ศูนย์รวมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องปริ้นและก็อื่นๆอีกมากมายนะครับที่พร้อมบริการคุณผู้ชมแบบครบวงจร ทั้งจำหน่ายซ่อมบำรุงและก็ดูแลหลังการขายที่มีสาขากว่า 350 แห่งทั่วไทย และก็สปป.ลาวครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวเอาละครับวิดีโอนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่ายังมีข้อหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตของ SYNTHETIK Legion Rising เลยก็คือปัญหา frame drop ที่ผมได้เจอก่อนปรับกราฟิกใหม่ ต้องบอกว่าตัวเกมใส่พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไปเยอะนะครับ ทั้งพวกแสงเงาระบบ fog หรือว่าการ shake ของหน้าจอ ส่งผลให้ frame rate ที่ผมได้ตอนเล่นครั้งแรกอยู่ที่ 30-40 เฟรมเท่านั้น เพราะว่าพอปรับใหม่นะครับ เช่นตัดระบบ fog ออกไปก็ทำให้ FPS ขึ้นมาที่ 140-200 กันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อมาเล่นแล้วก็เจอปัญหาแบบผมก็ลองเข้าไปปรับกราฟิก setting กันดูก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะแน่ๆ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะส่วนวิดีโอนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ